นี่ของหนูค่ะ
นี่ของหนูค่ะ นี่ของหนูค่ะ
มาส่งงานไหนสวยแค่ไหนดูสิ ว้า
ตรงมันมีเลือดเลยค่ะ
ว
อ้าวอย่าบอกนะหาย
ไหนของหนู ไหนโชว์สิ
ยับอ้าว อ้าว
โอ้อะยืนคู่กันเอามาใกล้ๆสิ ไหนดูสิ
เชนค่ะ
ว้าวอุ้ยสวยจริง ๆ สวยจริงจัง นี่นะคะคือผลงานของนักเรียนชั้นป .3 นะคะ สวยงามค่ะ ได้อะไรคะ ได้การ์ดอะไร
ได้ เนสโกะค่ะ
นิสกุโอ้ย สีน้ำนะคะ คุณฟ้าใสกำลังลงสีนะคะ
สวยไหมคะ
สวยมากไหนไหนโชว์ให้คุณครูดูชัดๆหน่อยสิ
ค่ะ จะเลอะนิดหนึ่งค่ะเพราะว่า
ว้า ว
แขนไปโดนสีค่ะ
โอ้สวยงามค่ะ
สวยเหมือนคนค่ะ